ยินดีต้อนรับคณะทีมที่ปรึกษาการดำเนินงานเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาระดับภูมิภาค นายวิรศักดิ์ ศรีสัง ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต สอง นางพิชมน ลีกำเนิดไทย ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต สอง ได้ดำเนินงานเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ภายใต้โครงการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการจัดการศึกษา ดำเนินการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ตามองค์ประกอบ ห้า องค์ประกอบ คือ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ และองค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ทำให้สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่สามารถดำเนินการนิเทศติดตามได้ตามปกติ กิจกรรมจึงต้องดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ สำนักงานเขตพื้นที่ได้ดำเนินงานส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้รับมอบหมาย ศึกษานิเทศก์ที่รับผิดชอบงานประกันคุณภาพการศึกษา ศึกษานิเทศก์ที่เป็นผู้ประสานงานโครงการ ศึกษานิเทศก์ที่เป็นฝ่ายเลขานุการคณะทำงาน และผู้แทนที่ปรึกษาของคณะทำงาน ส่วนคณะทำงานส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ระดับเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาแกนนำจำนวน ห้า แห่ง ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมพัฒนา สิบห้า แห่ง ครูที่รับผิดชอบงานประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาแกนนำที่เป็นคณะทำงาน และเลขานุการ ครูที่รับผิดชอบงานประกันคุณภาพการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษาร่วมพัฒนา ที่เป็นรองประธาน ที่เป็นคณะทำงาน และผู้ช่วยเลขานุการ และผู้แทนที่ปรึกษาของคณะทำงาน ซึ่งสถานศึกษาแกนนำจำนวน ห้า แห่ง และสถานศึกษาร่วมพัฒนา สิบห้า แห่งประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ สุภาพิพัฒน์รังสรรค์ มีโรงเรียนร่วมพัฒนา สาม โรงประกอบด้วย โรงเรียนชุมชนวัดบ้านระกาศ โรงเรียนวัดบางบ่อ และโรงเรียนบ้านท้องคุ้ง สอง โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบ ปี สปช มีโรงเรียนร่วมพัฒนา สาม โรงประกอบด้วย โรงเรียนวัดบางฉลงนอก โรงเรียนคลองบางแก้ว และโรงเรียนคลองกันยา สาม โรงเรียนวัดเปล่งราชบำรุง ศรีวรพินิจวิทยาคาร มีโรงเรียนร่วมพัฒนา สาม โรงประกอบด้วย โรงเรียนตลาดปากคลองเจ้า โรงเรียนธรรมศรีสุวรรณดิต และโรงเรียนวัดคอลาด สี่ โรงเรียนคลองบางน้ำจืด มีโรงเรียนร่วมพัฒนา สาม โรงประกอบด้วย โรงเรียนวัดหัวคู โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ และโรงเรียนวัดเสาธงกลาง ห้า โรงเรียนวัดลาดหวาย มีโรงเรียนร่วมพัฒนา สาม โรงประกอบด้วย โรงเรียนวัดปานประสิทธาราม โรงเรียนเฉลิมมณีฉายวิทยาคาร และโรงเรียนสุเหร่าบางกะสี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต สอง ได้ร่วมจัดทำแผนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา สาม ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกับโรงเรียนแกนนำและโรงเรียนร่วมพัฒนา รวบรวมข้อค้นพบและข้อเสนอแนะ การจัดทำแผนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา มีการจัดทำ เอ เอ อาร์ เพื่อสะท้อนผลการดำเนินงาน ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนในเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา การดำเนินงานด้านงบประมาณที่ได้รับจัดสรร เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต สอง ได้ดำเนินการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาในการสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมโรงเรียนในเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา และมีการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน และรายงานผลของโรงเรียนในเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ต่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป ขอบคุณค่ะ